ครับการให้น้ำต้นไม้ของผมยังใส่ วิธีการเก่าๆครับ นะครับยังมายืน หดน้ำเป็นต้นๆไป ใส่เวลาในช่วงเช้าก็พูดนะครับ เอ่อ ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ เออนี่ให้ให้ประมาณนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ <laughs> ต้นนั้นแล้วก็มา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 ต้นนี้เออมามาต้นนี้เออให้ต้นฝรั่งเออบักซีดานี่ครับ บักซีดา อืมเอา นะครับผมก็สิให้น้ำประมาณนี้ครับ ข้อเสียของการให้น้ำแบบนี้คือเอ่อถ้าเฮาอายุหลายเอ่อการยืนโดนการย่างโดนลังเทื่อก็ <coughs> อืม <laughs> เออเฮ็ดให้เมื่อยเด้เออ แต่ต่อไปวิธีการมันสิเปลี่ยนแปลงเลยครับความคิดสิเปลี่ยนแปลง เอ่ออันนี้ก็ดีดีเติบได้นี่ การให้น้ำต้นไม้มีท่อ นะครับ มีท่อประปา มีท่อ เครื่องสูบน้ำไดน้ำ จากสา เอ่อนะครับมีตลอดเหลือแต่จอบาดาล เอ่อบาดาลวาสิจอก็ มันไปยุ่งเกี่ยวสัมพันธ์กับ วิตามินเงินครับ <laughs> ก็เลยชะลอไว้สักก่อนนะครับ นี่คือการให้น้ำ ต้นไม้ นะครับเป็นปัจจัยสำคัญคือกัน นะครับมองใดมีแหล่งน้ำมองนั่นปลูกต้นไม้อืมสิได้ผลผลิต นะครับแต่แต่กับเบิ่งต่อเนื่องได้เอ่อหด สม่ำเสมอ ดูแลเอาใจใส่ เอ่อบ่แม่นปลูก ปลูกแล้วก็ทิ่มไปบ่แม่นอืม นะครับต้องขยันขันแข็ง เอ่อเห็นบ่ครับนี่ขากหลาย อืมพูดอ่ะเอ่อมีทั้งไม้ประดับมี เอ่อทั้ง เอ่อพืชผลกินได้ เออเข้าใจปลูกแม่เล่า เข้าใจทำ <laughs> เออบ่ตัวเมืองหนาเนาะพี่น้องเนาะเออฟังเสียงหัวกับพ่อแล้วเอ่อนี่คือเกษตรเพื่อชีวิตครับณบ้านสวน กลางนามือ